ในสายตาที่ตกตะลึงของผู้หญิงชายหนุ่มหมุนตัวสองรอบเครื่องระวอบรวมพอลังโยนด้ามเหล็กในมือออกไปในชั่วพริบตากระจกกันกระสุนนอชั้นสามสิบสามขององค์ตึกแตกกระจายจากนั้นนอเขารีบเดินนอไปข้างหน้ามองคอวันพิสอที่ปักกระกลุ่มข้างล่างแล้วหันกลับไปสำรวจจอบจอบอย่างละเอียดแต่ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังดูเหมือนจะรู้เจตนาของชายหนุ่มรีบห้ามไม่ให้เขาทำอะไรโง่ๆแต่ในวินาทีถัดมาชายหนุ่มผูกเชือกไว้กับตัวแล้วท่ามกลางสายตาตกใจของทุกคนเขาวิ่งไปที่หน้าต่างและกระโดดออกไป ในที่สุดด้วยสติที่โสดมา ยี่สิบห้า ปีมือซ้ายของเขาคว้าส่วนยื่นของกำแพงได้แต่ยังไม่ทันตั้งสติเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ตรงข้ามเริ่มช่วยกันดึงเชือกที่ผูกเอวเขาชายหนุ่มเกือบจะอยู่ในท่าขนานกับพื้นลอยตัวขึ้นมาเมื่อรู้ว่าทำเรื่องโง่ไปทุกกอคนเริ่มค่อยๆปล่อยเชือกอย่างระวังชีวิตของพวกเขาตอนนี้ขึ้นอยู่กับชายหนุ่มคนนี้เมื่อไม่มีเพื่อนร่วมทีมช่วยชายหนุ่มจัดระเบียบตัวเองใหม่เขาแรงทั้งสองมืออย่างเต็มที่ขาขวาในที่สุดก็เกี่ยวขอบกำแพงได้ด้วยพลังของตัวเองชายคนนี้รอดพ้นจากอันตรายหลังจากผ่านประตูผีมาแล้วเขาล้มตัวลงนั่งกับพื้นแอร์ ต่อเมื่อคิดว่าวิกฤตยังไม่จบเขาฮึดสู้และลุกขึ้นยืนอีกครั้งเมื่อสารพิษลอยสูงขึ้นความสูงที่นี่ไม่ปลอดภัยพอดังนั้นเขาต้องปีนไปยังดาดฟ้าตึกฝั่งตรงข้ามการทดสอบที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นสิ่งแรกที่เขาต้องทำตอนนี้คือปีนขึ้นไปบนหลังคาหลังจากยืนยันว่าเชือกแน่นดีแล้วเขาเก็บแท่งเหล็กจากพื้นจากนั้นตะโกนดังๆเพื่อเพิ่มความกล้าให้ตัวเองแล้วภายใต้สายตาคาดหวังของทุกคนเขาวิ่งไปยังชั้นที่สูงขึ้น ภาพที่หวาดเสียวนี้ทำให้ชายคนนี้สูดหายใจเข้าลึกมองสารพิษที่ลอยสูงขึ้นเรื่อยๆเขารู้ว่าไม่มีทางถอยแล้วชายคนนี้สัมผัสได้ว่าสาวที่เขาแอบกำลังจ้องมองฉากนี้อยู่ดังนั้นเขาต้องเชื่อมั่นในตัวเองและปีนขึ้นไปอย่างมุ่งมั่นเมื่อถึงยอดเขาผูกเชือกไว้กับส่วนที่ยื่นออกมาหลังจากแน่ใจว่าไม่มีปัญหาชายคนนั้นกอดก้อนหินและใช้มือเท้าลังเลเพียงหนึ่งวินาทีแล้วกระโดดไปยังเสาเหินข้างจากนั้นมือขวายื่นไปลองสัมผัสคานเหนือหน้าต่างเมื่อพร้อมก็ปล่อยมือซ้ายทันทีที่ทั้งสองมือจับกำแพงที่ยื่นออกมาแน่นในชั่วพริบตาร่างของชายคนนั้นลอยตัวอยู่ในอากาศเช่นนั้นแล้วภายใต้สายตาของทุกคนเขามาถึงอีกด้านของหน้าต่างอย่างปลอดภัยหาจุดลงเท้าเขายึดเชือกนิรภัยอีกครั้งสูดหายใจลึกชายคนนั้นเดินต่อไปตามผนังด้านนอกโชคดีที่มีกำแพงหินยื่นออกมาให้เหยียบด้วยจุดนี้เขาพอจะผ่อนคลายความตึงเครียดได้เวลาไปอย่างรวดเร็วไม่รู้ว่าปีนมานานแค่ไหนแต่ชายคนนั้นต้องหยุดฝีเท้าเพราะเชือกที่ผูกเอวกลายเป็นภาระไม่ว่าเขาจะออกแรงแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้เชือกนิรภัยยาวขึ้นตอนนี้เขามีทางเลือกเพียงอย่างเดียวมองดาดฟ้าที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมชายคนนั้นรู้ว่าต้องปลดเชือกนิรภัยเพื่อหาย พอได้ผลประโยชน์สูงสุดถ้ากลับไปทางเดิมความพยายามทั้งหมดจะสูญเปล่าและถ้ากลับไปเมื่อพิษขึ้นไปถึงชั้นนั้นก็ต้องรอความตายเท่านั้นเขาจึงเสี่ยงหมดตัวปีนขึ้นต่อไปและทิ้งโอกาสรอดถ้าพลาดก็ยังมีหวังไม่นานนัก โดยไร้การป้องกันชายคนนั้นมาถึงด่านสุดท้ายตอนนี้แค่กระโดดไปที่รูปปั้นข้างบน ชายคนนั้นใช้แรงทั้งตัวแต่เมื่อเขาดึงตัวขึ้นฟันของรูปปั้นกรอบเหมือนเต้าหู้แตกสลายเมื่อสัมผัสโชคดีที่ความโสดมานานทำให้เขามีแขนที่แข็งสุดๆมือของชายคนนั้นเกาะสิ่งที่ช่วยชีวิตได้แน่นถึงจะยากลำบากในการจับแต่สถานการณ์วิกฤตตอนนี้ทำให้เขาปล่อยอะดรีนาลีนฮึดสุดแรงปีนข้ามรูปปั้นแล้วล้มตัวลงบนดาดฟ้ากลุ่มคนข้างล่างเห็นเขาถึงจุดหมายสำเร็จจะรีบตามขึ้นไปทันทีและชายคนนั้นไม่ทำให้ผิดหวังเปิดทางที่ปิดแน่นพาทุกคนขึ้นมาบนดาดฟ้าต่อมาคำสั่ง ที่ไม่มั่นคงของลูกชายทุกคนเปิดไฟฉายในโทรศัพท์มือถือแล้วยิงสัญญาณ เอส โอ เอส ขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่นานนักเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยก็พบพวกเขาแต่เนื่องจากคนเยอะเกินไปไม่มีที่ว่างดังนั้นยุนอาที่อยู่ท้ายสุดถูกทิ้งไว้คนเดียวเมื่อเห็นเทพธิดาที่รักถูกปฏิบัติเช่นนี้ชายคนนั้นยอมสละโอกาสรอดให้ยุนอาแต่ยุนอาผู้ใจดีจะยอมแย่งโอกาสสอดของคนอื่นได้อย่างไรทั้งสองจึงตัดสินใจอยู่ด้วยกันรอเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยรอบถัดไปแต่เมื่อเฮลิคอปเตอร์จากไปชายคนนั้นรู้ว่าไม่สามารถรอเฉยๆได้ทั้งสองจึงลงไปชั้นล่างเพื่อหาหน้ากากป้องกันพิษช่วยชีวิต ชายคนนั้นมองนาฬิกาด้วยความหวาดกลัวใกล้ถึงเวลาสิ้นสุดแล้วจากนั้นถอดกระเป๋าเป้ออกอย่างรวดเร็วแล้วหยิบหน้ากากป้องกันพิษสุดท้ายออกมาก่อนที่แฟนสาวจะรู้ตัวเขารีบฉีกบรรจุภัณฑ์แล้วเปลี่ยนถังออกซิเจนที่ใกล้หมดที่ปากเมื่อแฟนสาวรู้ตัวต้องการยุดเขาแต่สายเกินไปชายคนนั้นผ่านวิกฤตไปได้อย่างปลอดภัยแต่เริ่มผลักไสแฟนสาวไม่ให้เข้าใกล้จากนั้นในสายตาที่ไม่อยากเชื่อของเขาชายคนนั้นกลับทิ้งเขาและหนีไปคนเดียวเขาคิดจะตามไปถามให้ชัดเจนแต่ปริมาณออกซิเจนที่เหลือน้อยขัดจังหวะความคิดไม่นานนักก๊าซพิษก็ลอยขึ้นมาถึงเอวของผู้หญิง งอไม่ยอมรอความตายเขาจึงปีนขึ้นไปที่สูงโชคดีที่มีประสบการณ์ปีนหน้าผามาหลายปีเขาปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของดาดฟ้าได้โดยปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันนอยุนอาก็รู้ดีว่าอีกสิบนาทีเมื่อก๊าซพิษขึ้นมาถึงที่นี่เขาคงหนีพ้นชะตากรรมแห่งความตายไม่ได้จึงเริ่มบ่นถึงชายที่หนีไปคนที่เคยส่งอาหารเช้าให้เขาทุกวันแต่พอเจอวิกฤตชีวิตกลับไม่สนใจเขาเลยแต่ในขณะนั้นเองคันหนึ่งปรากฏขึ้นที่บันไดด้านหลังเขาคือชายคนที่เพิ่งหนีไปคนเดียวที่แท้เขาไม่ได้ใจร้ายเมื่อกี้เขาแค่ลงไปชั้นล่างเพื่อหาหน้ากากป้องกันก๊าซเพิ่มหลังจากช่วยลูกสาวเปลี่ยน ออกซิเจนแล้วชายคนนั้นรู้ว่าที่นี่ไม่ควรอยู่ต่อจากนั้นพวกเขาก็เดินผ่านชั้นต่างๆของตึกในที่สุดก่อนออกซิเจนจะหมดก็พบห้องออกกำลังกายที่ค่อนข้างปลอดภัยแต่สถานการณ์ที่นี่ก็ไม่ดีนักก๊าซพิษยังคงแพร่กระจายไปทั่วคงใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็จะปกคลุมทั้งชั้นนี้อย่างสมบูรณ์ช่วงเวลาวิกฤตชายคนนั้นตัดสินใจลองเสี่ยงโชคที่ตึกฝั่งตรงข้ามแต่ตึกทั้งสองอยู่ห่างกันมากการข้ามไปอย่างปลอดภัยนั้นยากยิ่งแต่ในวินาทีถัดมาดัมเบลหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมถูกชายคนนั้นโยนไปยังฝั่งตรงข้ามตึกทั้งสองถูกเชื่อมด้วยเชือกเมื่อเห็นว่าน้ำหนักฝั่งตรง ข้ามเพียงพอลูกสาวจึงอยากลองปีนข้ามไปก่อนแต่ชายคนนั้นกลับตั้งคำถามเขากังวลว่าเชือกจะรับน้ำหนักแฟนสาวไม่ไหวเมื่อนึกถึงการโกหกเรื่องน้ำหนักลูกสาวคิดว่าความปลอดภัยสำคัญกว่าพี่ เมื่อดัมเบลชิ้นสุดท้ายถูกโยนไปยุนอาได้รวบรวมความกล้าปีนเชือกโชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเธอลงสู่ตึกฝั่งตรงข้ามอย่างปลอดภัยแต่ชายชนนั้นกลับไม่โชคดีนักเครื่องดูดควันร้านปิ้งย่างชั้นล่างยังเปิดอยู่ควันพิษทั้งหมดลอยมาตามช่องทางด้วยความเร็วที่รวดเร็วยิ่งมาถึงท่อควันบนดาดฟ้าเมื่อเห็นสถานการณ์ชายคนนั้นไม่กล้าขยับเขาคิดจะรีบข้ามไปให้เร็วที่สุดแต่เมื่อควันพิษเข้าใกล้แฟนสาวมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของเธอชายคนนั้นตัดสินใจถอยกลับโดยไม่ลังเลมองเห็นควันพิษปกคลุมทั้งชั้นแล้วแล้วนึกถึงเขาที่อาจเสียชีวิตที่นี่ ลูกสาวเลยหมดความอยากหนีไปทันทีอย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดจะตายพร้อมแฟนหนุ่มเชือกนิรภัยที่เอวขยับกระทันหันเงยหน้าขึ้นมองเห็นลูกเหล็กขนาดใหญ่พุ่งมาหาตัวเอง จากนั้นเงาคนหนึ่งพุ่งออกมาจากควันพิษที่หนาแน่นการปรากฏตัวของชายคนนั้นช่วยชีวิตยุนอาไว้ได้โดยอ้อมโชคขององค์ทั้งสองดูไม่เลวร้ายนักพวกเขาเดิมถูกดาดฟ้าของตึกนี้สูงกว่ามากเมื่อเทียบกับที่ก่อนหน้านี้จากนั้นพอวกเขาก็เริ่มยกโทรศัพท์ขึ้นใช้ไฟฉายส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังเฮลิคอปเตอร์ไม่นานนักทีมกู้ภัยก็พบตัวพวกเขาแต่ในตอนนี้ยูริกลับไม่ดีใจเลยเพราะเขาเห็นชั้นตรงข้ามมีกลุ่มนักเรียนกำลังขอความช่วยเหลือ ชายคนนั้นล้มไปรูปคนทั้งหมดลงแล้วนอนราบกับพื้นทำท่าทางแปลกประหลาดแต่ในสายตาของเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยด้านนอนล่างกลับเป็นภาพที่ต่างออกไปมองตามลูกศรที่ชายคนนั้นชี้ไปกลุ่มนักเรียนที่ติดอยู่ในห้องขอความช่วยเหลือเฮลิคอปเตอร์เข้าใจความหมายของทั้งสองรีบหันหัวกลับทันทีและชายคนนั้นเพื่อช่วยคนอื่นให้มากขึ้นสละโอกาสช่วยเหลือที่หาได้ยากนี้คิดว่าถ้ารออยู่ที่เดิมสักครู่เฮลิคอปเตอร์จะกลับมารับพวกเขาแต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับทั้งสองได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นจากไกลๆการระเบิดครั้งที่สองที่ปั๊มน้ำมันเกือบทำลายความหวังในการ รอดชีวิตสารพิษที่ลอยขึ้นช้าๆเดิมที่ถูกแรงระเบิดผลักดันกลายเป็นปีศาจกลืนกินจิตใจคงใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีก๊าซพิษจะมาถึงที่ที่ทั้งสองอยู่ตอนนี้ทางเลือกเดนิยอวคือไปที่สูงสุดเพื่อหลบแล้วรอการช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์ไม่รอช้าลูกสาวรีบพาชายที่ตื่นตระหนกลงมือทันทีสิ่งที่พวกเขาต้องทำตอนนี้คือแข่งกับยมทูตเพื่อเวลาแต่ช่องทางข้างหน้าขวางทางไว้มองเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือผ่านไปทั้งสองทำได้แค่จ้องมองเห็นสารพิษกำลังจะลามอถึงตัวพวกเขาย้ายบันไดข้างๆไปที่กำแพงพังความเฉลียวฉลาดของผู้ชายช่วยให้ทั้งสองมีเวลาเอาชีวิตรอดเพิ่ม อีกสองนาทีพิศที่พบเห็นได้ทุกคนแห่งทำให้พวกเขาต้องง้อมทางไปยัดงอจุดหมายการหาเส้นทางใหม่ไม่พียงเสียเวลาแต่ยังต้องปีนเขาและข้ามหุบหากพลาดออาจตายอดหรือไร้ที่ฝัดงอแต่ทั้งสองไม่บ่นเลยเพราะนี่คือโอกาสเดียวที่จะรอดชีวิตโชคดีที่ระหว่างทางไม่มีอะไรผิดพลาดในที่สุดก็มาถึงดาดฟ้าที่ไกลและตึกสูงแต่เมื่อวิ่งไปถึงราวผาพอที่เห็นทำให้ทั้งสองหมดความหวังในการหนีจุดหมายดูเหมือนใกล้มากแต่เมื่อมองไปกลับโล่งสุดสายตาไม่มีสิ่งกีดขวางให้ยืนพักการข้ามไปนั้นยากราวกับขึ้นสวรรค์พวกเขาไม่ยอมแพ้พยายามอย่างหนักเพื่อมีชีวิตทำไมถึงไม่ได้รับผัด และตอบแทนแต่เมื่อทั้งสองพร้อมยอมรับโชคชะตาโดรนเครื่องหนึ่งปรากฏขึ้นทำให้สถานการณ์ที่ตายตัวมีชีวิตขึ้นตามมาด้วยโดรนอีกหลายเครื่องในทันทีท้องฟ้าถูกพวกเขายึดครองอย่างหนาแน่นด้วยความช่วยเหลือจากโดรนสารพิษที่ใกล้สองคนถูกขจัดออกไปอย่างรวดเร็วที่แท้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาถูกถ่ายทอดสดผู้ชมทั่วประเทศลุ้นระทึกก่อนหน้าจอเพื่อสองคนนี้เมื่อเห็นว่าอยู่เอ๋อไม่มีทางไปจึงเกิดเหตุการณ์เมื่อครู่ขึ้นหลังจากนั้นด้วยความช่วยเหลือจากโดรนเชือกนิรภัยเส้นหนึ่งถูกเกี่ยวเข้ากับท่อเหล็กของตึกฝั่งตรงข้ามแล้วทั้งสองคนถลายไปข้างนอก หาด้วยวิธีการร่อน อา แต่เนื่องจากความลาดชันไม่เพียงพอพวกเขาติดอยู่ตรงกลางเคลื่อนไหวไม่ได้ที่แย่กว่านั้นเนื่องจากมุมของเชือกนิรภัยไม่ดีที่สุดตอนนี้มีความเสี่ยงที่จะหลุดออกในสถานการณ์ฉุกเฉินยูเอ๋อหยิบครีมตัดเชือกออกเป็นสองส่วนจากนั้นทั้งสองเหวี่ยงตัวเหมือนเหมือนชิงช้าพุ่งไปยังตึกฝั่งตรงข้ามแต่ในวินาทีถัดมาเชือกนิรภัยที่ใกล้ขาดเต็มทีหลุดจากท่อเหล็กอย่างกระทันหันพวกเขาก็สูญเสียการยึดเกาะตกลงมาจากตึกสูงสี่สิบชั้นหลังจากนั้นเมื่อเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือมาถึงค้นหาบริเวณรอบๆเป็นเวลานานนอกจากเชือกนิรภัยที่ขาดแล้วก็ไม่พบอะไรเพิ่มเติมอีก ก็แต่ระหว่างที่ทีมกู้ภัยเดินทางกลับกลับเห็นยืนอยู่บนยอดปั้นจันกำลังถือดอกไม้ไฟโบกมือทักทายพวกเขา